สวัสดีครับ ผมนายจีรพัฒน์ แก้วมูล กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนบ้านโจะโหวะเป็นอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลก สังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านเนิน อำเภอหล่มเก่า จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ ผมได้ทำหน้าที่เป็นอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลก ฝ่ายประชาสัมพันธ์ ข้อมูลข่าวสาร และกิจกรรมต่างๆ ในด้านการคัดแยกขยะ เช่น 1. ขยะทั่วไป ถุงพลาสติก กระดาษ หรือกล่องโฟม 2. ขยะเปียก เศษอาหาร พืชผัก และเปลือกผลไม้ 3. ขยะอันตราย หลอดไฟ ถ่านไฟฉาย กล่องสเปรย์ 4. ขยะรีไซเคิล แก้ว ขวด กระดาษ โลหะ ส่วนขยะรีไซเคิลที่ได้จากการคัดแยกขยะ ได้นำมาขายที่กองทุนธนาคารขยะขององค์การบริหารส่วนตำบลบ้านเนิน และน้องเหนืออยากจะเชิญชวนทุกๆคนมาร่วมคัดแยกขยะ เพื่อให้โรงเรียนและชุมชนของพวกเราสะอาดมากขึ้น และลดโลกร้อนด้วยครับ